พี่น้องได้แล้ว ก้อยแบบแห้งเด้อนี่บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่เพียแล้วก็บ่ได้ใส่เลือดนะครับเนาะสีสัน สดใสแซ่บเด้อล่ะนะครับเนาะ มาได้เวลาละ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาพ้อพี่น้องคือเก่านะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับช่องบ่าวเพ็ชรเนี่ยเป็นช่องที่เฮ็ดเกี่ยวกับ อาหารนะครับพวกอาหารอีสานนะครับเน้นไปทางเนื้อพวกก้อยพวกลาบซอยจุนะครับเนาะ ผู้เบิ่งใหม่ก็คัน มักอยากเบิ่ง อ่าบ่าวเพ็ชรกินอยากเบิ่งบ่าวเพ็ชรพาเฮ็ดกับข้าวนะครับก็พี่น้องก็กดติดตามได้นะครับกดกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้องกดกระดิ่งพร้อมสิได้ ฮู้ว่าบ่าวเพ็ชรเอาคลิปลงแล้วก็สิได้เบิ่ง ได้เบิ่งก่อนหมู่นะครับเนาะ เอามื้อนี้คือเก่าละ <coughs> นะครับยามสวยๆเนี่ยนะครับ นะสวยๆเนี่ยก็ ประมาณเลยเที่ยงอะไรพี่น้องนะครับนี่ซื้อเนื้อมาคือเก่าหั่นล่ะนะครับมื้อนี้บ่าวเพ็ชรสิลาบนะครับลาบ ไอ้ก้อยไม่เป็นลาบนะครับโอ้ยเนาะ ก้อยนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเตรียมผักเตรียมหยังมาพร้อมแล้วนะครับเสียให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่ะพี่น้องเริ่มขั้นตอนการปรุงเลยนะอันนี้เป็นเนื้อนะครับบ่าวเพ็ชรหั่นแล้วก็ ใส่บีแล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้เฮ็ดแบบแห้งๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเพราะบ่าวเพ็ชรบ่ใส่เพียใส่แต่บี เป็นบีขวดนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าส่วนปรุงก็จะมี นี่ข้าวคั่ว น้ำปลา พริกผง ที่ขาดบ่ได้ผงชูรสนะครับสุดท้ายก็เป็น หอมพี่น้อง มา ใส่เลยนะครับ เริ่มแรกนะพี่น้องเอา หอมนี่ให้ใส่ที่หลังหมูด้วยหอมนะครับ อันอื่นเขาใส่รส คนเลย ผงชูรสใส่หลายเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วก็ น้ำปลา ข้าวคั่ว คนเลย ให้มันเข้ากันพี่น้องครับพี่น้อง โอ้จะแซ่บแล้วบัดนี้ ใส่จังหน่อยด้วย เฮ็ดแบบลาบแบบแห้งๆจังหน่อยนะครับเพราะว่าบ่ใส่น้ำเพีย นะครับ ผู้ใดมันบ่มีก็บ่ต้องใส่นะพี่น้องเพียบางที่ก็ได้หน่อยนะครับไปซื้อน้ำร้านเนี่ย บ่แม่นเพียแท้พร้อมนะครับเพียผสมน้ำ นี่คนละ ติดมือก่อน อืม ขม เผ็ดจัดจ้านใช้ได้เลย นะครับ อ่ะสุดท้ายครับ หอมพี่น้อง หอมนี่บ่าวเพ็ชรบ่ใส่หลายเด้อนะครับอย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง หอมเนี่ย ใส่หลายมันสิขม อืม หอมพี่น้องบัดนี้พูดละ นี่ละ แบบแห้ง บ่ใส่เลือดพร้อมนะครับ บ่ใส่เลือดใส่เพียใส่แต่บีขวด เพชรใส่ถาดใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ สิจานใหญ่เนี่ย นะครับ นี่ เองแห้งแบบนี้แหละพี่น้องบัดนี้ นี่ละ เรียกว่า ก้อยแบบ แห้งครับพี่น้อง เนาะ พี่น้องได้แล้วนะครับ ก้อยแบบแห้งเด้อนี่บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่เพียแล้วก็บ่ได้ใส่เลือดนะครับเนาะสีสัน สดใสแซ่บเลยล่ะนะครับเนาะพี่น้อง มาได้เวลาละ มาพี่น้อง ได้เวลาลงมือแล้วครับแซ่บกว่าสุเทื่อได้พี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง นี่ มา คำแรกเลยครับ ได้เวลากินละ นี่ กับข้าวเหนียวพี่น้อง อืม อืมพี่น้อง นี่ไง อืม ครับ อยู่ศาลาคือเก่าเด้อพี่น้องเนี่ย หมองเขาหน่ารถแล่นไปแล่นมา เพราะถ้าบ่าวเพ็ชรหันไปทางพุ่นน่ะมันมืดมืดเนี่ยเนาะพี่น้องบ่าวเพ็ชรก็ปรับบ่เป็น จำเป็นต้อง หันมาทางนี้นะครับบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ครับ แซ่บ ขมดี ใส่หลายพอก็บ่แซ่บเลยพี่น้องต้องให้มันใส่พอดีขมพอดี ผักกระเดากำลังสิเป็นดอก ผสมใบอ่อนมัน คัก อืม แซ่บพี่น้อง มักไผมักมันแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็บ่กินเนื้อนะ พี่น้องบางคนคอมเมนต์มา มักเบิ่ง นะครับแต่กินบ่เป็นว่าซั่น อ๋อ นะครับขอบคุณหลายๆครับ ก็ ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรไปตลอดเด้อครับเบิ่งคลิปบ่าวเพ็ชรตลอดนะ กินบ่เป็นกินดิบบ่เป็นนะ เฮ็ดสุกก็ได้เด้อพี่น้อง มีหลายเมนูสุกนะ อืม ไงบ้างนะครับ พี่น้องมาเบิ่งใหม่นะครับมันถูกใจช่องมาเบิ่งกดติดตามให้ครับ ให้กำลังแรงใจกันนะครับ โฆษณากัน เบิ่งให้บ่าวเพ็ชรเนี่ย พี่น้อง อ่ะอีกคำหนึ่ง นี่ ก้อยกินกับข้าวแซ่บพี่น้องเนื้อเนี่ย วันหยุดเนาะพี่น้อง ไม่ยังพักผ่อน หาแนวกิน แนวกินก็บ่มีหยัง กินแต่เนื้อ อืม อืม ครับ เอาครับ บ่าวเพ็ชรอิ่มแล้วครับไงล่ะ อิ่มเร็วพี่น้อง คำสุดท้าย ก็สิได้ลาพี่น้องคลิปนี้ อืมดอก อืม อิ่มฮอดแลงแท้พี่น้องนะครับ อืม อืม ยังบินตามนะครับ เอา สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่เบิ่งมาฮอดจนจบเนาะครับจนฮอดพี่นะครับเนาะอย่าลืมนะครับ กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจทางเพจ Facebook ให้บ่าวเพ็ชรเด้อนะครับเนาะบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ ถามไปเบื้องแล้วกด กดไลค์กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ก็ อ่าแนะนำบ่าวเพ็ชรไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง